ราคาบ้านหลังนี้ถูกจัง
มนตรามองป้ายขายบ้านสองชั้นสีขาวหลังนี้ด้วยความสงสัย แต่เธอก็ซื้อมันในที่สุด คืนแรกเธอจัดข้าวของตามใจชอบ วางหนังสือกองพะเนิน ปล่อยจานไว้ในซิงค์ และล้มตัวลงนอน เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างกลับเข้าที่หมดแล้ว หนังสือเรียงบนชั้น จานชามถูกล้างสะอาด เสื้อผ้าพับเก็บเรียบร้อย
นี่มันบ้านผีสิงเหรอ
มนตราถาม แต่ไม่มีคำตอบ เธอเริ่มทดลองย้ายเฟอร์นิเจอร์ ทิ้งอาหารให้เน่า แต่ทุกเช้า ทุกอย่างกลับเหมือนเดิม คืนหนึ่ง เธอเขียนบนกระดาน
คุณเป็นใคร
เช้าวันรุ่งขึ้น กระดานถูกลบสะอาด แต่มีข้อความใหม่
ฉันอาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกัน แต่คนละเวลา บ้านนี้วนซ้ำทุก 24 ชั่วโมง
2 เดือนผ่านไป พวกเขาคุยกันทุกวันผ่านกระดานข้อความ จนเธอพบความจริง เขาอาศัยอยู่ในปี 1987 ขณะที่เธออยู่ในปี 2023